นูญเนี่ย ถ้าเอาจริงๆนะท่านประธานครับ ฝากท่านสมาชิกฝากไปถึงท่านผู้ฟังพี่น้องประชาชนทางบ้านนะ เราไม่ได้ทำเฉพาะรัฐธรรมนูญหรอกเอาเฉพาะสภาสมัยนี้ เราผลิตกฎหมายเราทำกฎหมายออกไม่รู้กี่ฉบับเยอะ ก็เพิ่งทำรัฐธรรมนูญนี่แหละ ธรรมนูญจบวันนี้วันพรุ่งนี้ก็จะทำกฎหมายกฎหมายพรบอากาศสะอาด เพราะฉะนั้นปีหนึ่งสมัยประชุมหนึ่งเราออกกฎหมายเยอะแยะเลยครับ ก็มาแทรกรัฐธรรมนูญบ้างนิดเดียวนี่แหละ ไม่ได้หลับหูหลับตาทำแต่รัฐธรรมนูญหรอกจะว่าไปแล้วนี่ เราอาจจะให้ความสำคัญกับรัฐธรรมนูญน้อยไปซะด้วย เราไปทำกฎหมายอื่นแก้ปัญหาชาวบ้านเยอะแต่มันแก้ไม่ได้สิบางอย่าง มันเป็นปัญหาอุปสรรคกับแก้ปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชน ท่านประธานครับ สำหรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่เราจะแก้เนี่ย ก็ไม่ใช่เพิ่งทำวันนี้นะ ก็พยายามทำกันมาเยอะ แล้ว